สมัยนั้นใช้ใช้บทโหดใช่ไหมพี่
โหดอาก้าพับผ่านอย่างเดียว เอ็ม สิบหกเก็บ
คือคือให้โอกาสว่ามึงเข้ามาครั้งแรกเนี่ย
ถ้ามึงมาอีกโดน
คือ คือมาครั้งแรกเนี่ยพ่นสี
ครับ
ถ้าเป็นลาวเข้ามาเนี่ยพ่นสีขาว
ครับ
ถ้าเขมรแดงเข้ามา
แดง
พ่นสีแดงเลยกากบาทสีแดงเลย
ครับ
ถ้าเข้ามาไม่เชื่อ
จริง
ยิงทิ้งเลย
จริง
คือหลังจากที่พี่เจ็บลงมานะครับเขาก็ เขาเรียกเปิดยุทธการดีเก้าฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยยี่สิบเจ็ดกองร้อยเนี่ยถูก สั่งให้เข้าประจำแนวทั้งหมดเลยเข้าพื้นที่
เข้าพื้นที่หมด ครับ
ก็ไปอยู่หน้าแนวสุด นะครับจากนั้น ท่านแม่ทัพภาคสอง พลโทอิสรพงษ์หนุนภักดี
ครับ
นะครับก็ส่งทหารราบทหารมาเข้าไปประจำพื้นที่ ปืนยุงปืนใหญ่เนี่ยเข้าไปประจำหมด
ไปหมด
นะครับพอปีสองเก้าเขาเรียกว่ายุทธการดีแปด ตอนนั้นก็แค่เขาเรียกว่า แบบพยายามกันไม่ให้เวียดนามเนี่ยมันเข้ามา
ที่ที่ผมมาอยู่แปดอุ้มมันก็รอหกอยู่
ครับ
อยู่กับวันโนอยู่หน้าวัดแปดอุ้มอ่ะ
ครับพลรอหกนี่
เพราะ รอหกอุบลนั่นนะ
รอหกอยู่บนใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับผม
เขาอยู่ในวัดแปดอุ้มเนี่ย
ครับ
แต่ผมมาอยู่ข้างในพี่
ใช่ใช่อยู่อยู่อยู่หน้าแนวพูดยังไงครับผม
ครับ อยู่หน้าแนว
ทีนี้พอปีสองพันห้าร้อยสามสิบเขาเปิดยุทธการใหญ่เลยนะ
ครับ
เปิดแผนยุทธการเลยทหารปืนใหญ่ทหารราบทหารม้าทหารพรานเข้าหมดเลย
ว่า ปืนลาบมาปืนเข้าหมดครับ
แล้วก็ในวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยกองร้อยผมถูกส่งเข้าไปหลังเนินสี่ศูนย์แปด ไปผลัก
เข้าเข้าเข้าไปข้างในเลย
ไปป้องกันไม่ให้ทหารเวียดนามมันเคลื่อนกำลังมาสนับสนุนในพวกที่อยู่บนเนิน
เข้า
จากนั้นทหารราบทหารม้า
ซัดนะ
ของเราเนี่ยคือโจมตีด้านหน้า
ครับ
ในวันแรก
วางแผนดีมาก
ยึดไม่ได้ แต่ว่าเพื่อนกองร้อยผมเสียชีวิตสองนาย ก็มีอาสาสมัครทหารพรานพยนต์ศิริลาวันกับลือกันฤทธิ์เป็นน้องใหม่ ก็แล้วก็กองร้อยเก้าห้าแปด รองผบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็ฐานพรานอีกสามสี่นายเก้าสี่ศูนย์ เก้าห้าสอง สู้ไม่ได้
ครับ
หน่วย
หนองพอนนะผมยัง <coughs> สงกรานต์ผมไม่ได้ไปผมยังไปเล่นน้ำที่
ครับ ครับ
ในลำน้ำโดมเลย
ครับ จากนั้นเขาให้วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยให้ถอนกำลัง คือมันเสียเยอะ ทหารราบทหารมาเนี่ยเสียเยอะครับผม
เรียบ
พอวันที่สิบสี่เมษาเขาสั่งขึ้นใหม่ พอขึ้นใหม่ครั้งนี้ก็บัดดี้ผมอ่ะก็เสียชีวิตที่นั่น ที่เนินสี่ศูนย์แปดช่องบกนั่นแหละ คือสมัยก่อนนะว่าน่าไอ้เส้นทางแถบนั้นนี่ ถนนไม่ได้ลาดยาง
ไม่ได้แล้วก็
เออเป็นถนนมีฝุ่นคละคลุ้งเต็มไปหมดอะ
จะเดินจะเดินออกนอกพื้นที่ไม่ได้เลย
สมัยก่อน หนองขอนเดี๋ยวนี้มันเป็นอำเภอนะ
ไปอำเภอหนองคอนครับ
เออสมัยก่อน
เขาสร้างเขื่อนหมดแล้วตรงนั้นนะ
ใช่ไหมเป็นเขื่อนอ่าเขาเรียกว่าเขื่อนพระลานเสียเสือมั้งตรงนั้น
ครับ พระลานเสือครับ
เออห้วยพระลานเสือ
ห้วยพระลานเสือไปหนองคอนแล้วไปกุเชียงมูล
เออ ครับ
แล้วไป
เออ
บ้านแปดอุ้ม
บ้านแผดอุ้มบ้านโนนสูง
นะแล้วก็บุญตลิกนาจะลอยไปนั่นทะลุไป
เออแล้วก็บ้านแข้งเรือง
แกงเรือง
ออกไปนาจะหลวย
ครับ
ออกไปบุญทลิก
ตลิก
ตรงนั้นมันเป็นชายแดนสาม
โค้ง โค้งโค้งสามประเทศครับไทยลาวเขมร
สามสามประเทศ ไทยลาวเขมร
เพราะ ถ้าคนลาวเข้ามาผมจะพ่นสีขาวไว้นี่ ถ้าเขมรผมจะพ่นสีแดง
พ้นตุคอ
หัวเลย
อ๋อตอนนั้นพี่พี่พี่อยู่ด่านด้วยหรือเปล่า
ยัง ไม่อยู่ด้านแต่พวกด้านมานี่ผมจับ จับได้
อ๋อหมายว่าถ้าจับได้
จับได้ผมอยู่กับเขมรเขาจะต้องมาบอกก่อน
อ๋อ จับได้นี่พ้นเลย
พ่นเลยถ้างวดหน้ามึงไม่มีที่ล้างถ้ามึงทำอีกยิงทิ้ง
สมัยนั้นใช้ใช้บทโหดใช่ไหมพี่
โหดอาก้าพับผ่านอย่างเดียว เอ็ม สิบหก เก็บ
คือคือให้โอกาสว่ามึงเข้ามาครั้งแรกเนี่ย
ถ้ามึงมาอีกโดน
คือ คือมาครั้งแรกเนี่ยพ่นสี
ครับ
ถ้าเป็นลาวเข้ามาเนี่ยพ่นสีขาว
ครับ
ถ้าเขมรแดงเข้ามา
แดง
พ่นสีแดงเลยกากบาทสีแดงเลย
ครับ
ถ้าเข้ามาไม่เชื่อ
ยิง
ยิงทิ้งเลย
ทิ้ง
สุดยอดนะ
ยิงทิ้ง ไม่งั้นเราก็ปกครองกันไม่ได้
ครับ
ถ้ามีปืนหมด ถ้าให้มันไปค้ามันก็ปล้นเขา
แล้วมันมีปฏิกิริยาต่อเราไหมพี่
ไม่มีกลัวจัด
มันรู้ว่าเราเป็นทหารไทยเนี่ยมัน
รู้กลัวมันรู้มันรู้
มันกลัวใช่ไหม
มันไม่ใช่ว่า เป็นใน ประชาชนหรอก แล้วเวลาบอกกับมันว่ายิงไม่เป็นไม่เป็นเวลาไปฝึกนี่
ครับ เออ
เวลาปะทะกันทำไมหัวหน้าใช้ข้องกับผมอีกว่างั้น
เกิดการปะทะกันในพูดง่ายๆทิ้งตัวลงแบบกิ้งไปกับพื้นนี่
นั่นแหละ เอาหัวเอาหัวลงก้อน ตูดโดขาโดปล่อยมันมันงุ้มงามงามที่ละเป๊ะกระเด็นอีกแล้ว
สงครามที่ ชายแดน อีสานใต้นี่ในความรู้สึกของพี่พี่รู้สึกว่ายังไงพี่ คิดว่ามันหนักไหมสุดสุดสุดในชีวิตไหม
หนักหนักหนัก สุดเลยผมกะว่าที่ผมโดนนี่ถ้าไม่ใช่ได้ทหารพราน กับรอหกมาช่วยก็
ในวันนั้นใช่ไหม
ตายครับ
ถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุมีวิทยุสื่อสารไหม
มี
ครับ
วิทยุต้องขาดไม่ได้เลย
ของพี่ใช้ตัวไหนใช้
พี อาร์ ซี ยี่สิบห้า
อ๋อ พี อาร์ ซี ยี่สิบห้าเหมือนกันอ๋อ
ครับ ขาดไม่ได้สื่อสาร
ครับ เอ๊ะ พี อาร์ ซี ยี่สิบห้าเนี่ยมันเป็น
ไปหลัง
ไอเหมือนเหมือนกับไอ้ พี ซี เจ็ดเจ็ด
ผม เจ็ดเจ็ดผมไม่ไม่
ไม่ได้ใช้อ๋อ
ไม่ถนัดไม่ได้ใช้ใช้ พี อาร์ ซี ยี่ห้า
อ๋อมันตัวเล็กกว่าใช่ไหม เล็กกว่าไหม
นี่ขนาด
อ๋อน่าจะเล็กกว่านี้เลยเพราะเออหน่วย
ไอ้ที่ หัวหน้าพูดมันใหญ่ๆใช่ไหม
ใหญ่ๆหน้าหนาถ้าเต็มแผ่นหลังอะ
ใหญ่หนัก โอ้ไม่ไหวนะ
ครับ
เฉพาะปืนกับลูกก็จะแอ้อยู่แล้วไปสะพายไอ้นี่อีกก็
ก็ไปโดนที่ตาพญาสายตะพายขาด น้องๆนะสายตะพายวิทยุขาดเราบอกว่ามึงทิ้งเลยมึงทิ้งเลยปรากฏว่ามันไม่ทิ้งอ่าถ้ามึงไม่ทิ้งไงผมแบกละพี่กันไอ้ปืนใหญ่ก็ลงโค้มโค้มโค้ม
ผม สองสามสองสามผมก็ไปอยู่ที่แยกโคกเพชรกันเนี่ยเข้าเวรด่านอยู่นั่นน่ะ
เออ นึกออก
มีทหารรถถังอยู่นั่นคือมอพันสี่ ทหารราบก็ สิบสิบเก้าพันสาม
ถ้าถ้าอยู่ รู้จักจ่าสิบเอกธนาคมไหม ธนาคมเปี่ยมกระดาษ เขาไปเป็นโครงของผมเข้าไปจากรอสามหนึ่งไอ้
อ๋อรอสามเอ็ด
เออ
ลพบุรี
ลพบุรี
เขาอยู่ลพบุรีครับผมอยู่ป่าหวาย
ก็
เขาอยู่สี่แยกเอราวัณ
ครับ
ของผมอยู่ป่าหวายกรมหนึ่ง
ก็ไปเสียชีวิตที่นั่นแหละเป็นเขาไปเป็นรองผบร้อยผมแล้วก็ไปเหยียบกับระเบิด
อ๋อ ถ้าห้ามเลือดไม่ทันตายถ้าไม่ได้ฝึกไม่ได้เรียนมานะ
ที่ที่ตาพญา
พวกเหยียบกลับเนี่ยน่ะ
ครับก็จุดที่ผมอยู่คือตรงนั้นสามแยกบ้านโคกเพก นะครับถ้าถ้าเบี่ยงซ้ายมันจะมาโนนดินแดงมาวีรัมย์ผมเลี้ยวขวาผ่านบ้านทัพไทยเข้าไป บึนน้ำปืนน่ะผมอยู่ตรงนั้นเลยอยู่บึนน้ำปืนเลย
อ๋อ เขาเรียกไซทูตรงนั้นนะ
นั่นแหละ Site One Site Two เนี่ย
ไซทูศูนย์เขมร
อืม มันมีสอง site ตรงนั้น
ครับ ไซทู
site site one กับ site two
ครับ ก็เลี้ยวซ้ายไป ทหารซ้ายบุรีรัมย์ตรงไปที่ไป
ครับ
ทัพไทย
ครับ
ถ้าแยกขวานี่เข้าไซทู
ครับ Site One Site Two ผมอยู่ตรงนั้น
นะ โอ้โหตรงนั้นก็
ในคืนใน
ไม่ ไม่ยอกเลยตรงนั้นนะ
ในคืนที่เขมรแตกผมอยู่ที่นั่น
นั่นเนี่ยตรงนั้นน่ะตายกันเป็นพันๆ
เพราะว่าต้นปีสองแปดไอ้เวียดนามมันเคลื่อนรถถังเข้าโจมตีค่ายค่ายตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่
ผมผมอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลย
มันทะลักเข้ามาในประเทศไทยเลยอ่ะ
ครับ ที่เข้ามาตั้งศูนย์ตรงนั้นผมเป็นชุดแรกที่ที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมีร้อยรวไกลตั้งด่านอยู่ตรงบ้านโคกเพก เออตรงนั้น
แทนไปแทนผม
ครับ
ไปไปแทนมอบันซี่
ครับ
คนแรกเลยผมจะไปอย่าไปลงประตูผ้าลำปาง
ครับ
อันนี้เพื่อนๆบอกว่ามันไกลว่างั้น
หนูยังไม่รู้ว่าจะ กลับได้เมื่อไหร่เลยเพราะตอนนี้หนูอะ
ก็เลยลงป้าว่าย
ครับ อ๋อที่แรกว่าจะไปไปนู่นเลย
ครับ
ถ้าไปประตูผาก็ไปดูแลไอ้โชคอห้าหนึ่งสี่
หนูก็คง
พันฝึกรู้พิเศษประตูผ้าเขาดูแลอยู่
ดูแลพวกเขาเรียกว่าห้าหนึ่งสี่หน่วยชัปเปอร์
ครับ
ไปปราบปรามไอ้ขุนสาราชายาเสพติดโลกนะ
คุณซา ก็ลุงโปเรียนเขาไปอยู่มา
อืม
ลุงโปเรียนที่อยู่ป่าว่ายนะเขาไป
ครับ
เอาเป็นเพื่อนกับคุณซ่าเลย
อ๋อ
ก็บอกยานี่เอาเท่าไรเอาเลยบอกกูเอาไม่ได้กูไม่ชอบมา
มีอยู่แล้วหนูมีติดตัวอยู่แล้ว
ลุงโปเรียนเขาคนทางภาคอีสาน
ครับ
ลาวก็ไปเวียดนามก็ไป เกาหลีก็ไป
ครับ
รบสาม สมรภูมิเลย ตัวใหญ่ร่างร่างกายคล้ายๆพลเอกวิมลนะตัวใหญ่
ครับ ท่านวิมลผมเคยเจอก่อนที่ท่านท่านเสียแล้วมั้ง
นี่ไม่
วิมลน่าจะเสียน่าจะเสีย
ไม่ได้ติดต่อเลย
วิมลวงศ์วานิชเนี่ยถ้าจำไม่ผิดท่านน่าจะเสียแล้วล่ะ
แต่ผู้การสุรยุทธ์ยังอยู่เมื่อสองสามวันยังเห็นในโทรทัศน์แต่ผมข่าวหมดแล้ว
โอ้แก่แล้วแก่แล้ว
สุรยุทธ์จุลานนท์นะ
ครับครับ
แล้วโดดร่มมาด้วยกันเลย ขึ้นฮอลำเดียวเครื่องลำเดียวกัน
อ๋อเป็น เป็นลูกพี่เป็นลูกน้องกันนี่กินสุกกินดิบมาด้วยกันเลย
ครับ ไม่ กินพร้อมกันหมด ไม่มี ลืออัวไม่มี น้องตลอด แล้ว
ทีนี้
เขารักลูกน้อง
ครับวันนี้ เอ่อไหนๆผมก็มาผมอยากจะให้พี่บอกความรู้สึกว่า เงินพดุงเกียรติจำนวน สามพัน บาทเนี่ยในแง่คิดมุมมองของพี่เนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไง อยากจะให้ได้ไหมหรือยังไง
อยากอยากให้บัตรสองสามสี่ได้
ครับ
เพราะต่างคนก็ต่างไปรบมาไอ้มันถึงมันไม่มากแต่ก็เขาก็ยังภูมิใจ
ครับ
ไอ้เงินตัวเนี้ยนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะอนุมัติแล้วหรือไงเนี่ย มัดยัง
ยัง
ยังแต่แต่เขาโคงน่าจะได้นะ
ยังไม่เข้าครม.เลย ก็ต้องใช้พลังกดดันเยอะเหมือนกันครับ
ครับ
นะครับก็ฟังไว้พี่น้องบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่
ครับ
นะครับพี่เขาเนี่ยชั้นหนึ่ง เขาก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้
นักรบด้วยกันนะ
เพราะว่าถือว่าเป็นนักรบด้วยกัน
ครับ
รบปกป้องประเทศชาติมาด้วยกัน แต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับก็ ยังไม่อนุมัตินะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากถึงผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองฝากถึง สภาผู้แทนราษฎรฝากถึงคณะรัฐมนตรีฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับช่วยทีเถอะช่วยพ
ช่วยี่ให้
น้อง
สองสามสี่ได้ด้วยครับ
ทหารผ่านศึกสองสามสี่เนี่ยได้ด้วย
ครับ
เนี่ยขนาดบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่หนึ่งเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าช่วยทีเถอะช่วยทีเถอะเพราะฉะนั้นอย่านิ่งดูดาย
ครับ
นะครับช่วยช่วยหน่อย สงสาร
สงสารเถอะครับ
เออคนอื่นได้ผมก็ก็ก็ได้ด้วย <laughs> นะครับ
ครับ
เอาเอาเราคุยกันแบบสบายพี่ไม่ต้องกดดันดิ